สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves โดยสำหรับใครที่ได้ Yinlin มาแล้ว วันนี้ผมมีไกด์ที่จะดึงเอาประสิทธิภาพในเรื่องของการเป็น Sub ดี พี เอส เนี่ยออกมาใช้งานได้อย่างถึงขั้นสุด ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund อย่างแน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า Line at Elastic Shop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โดยสำหรับ Yinlin นั้นถือว่าเป็นตัว sub ดี พี เอส ประจำทีม Electro Damage ที่เรียกได้ว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในเรื่องของการ sub ทีมแล้วในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าบางคนเนี่ยหยิบไปเป็นตัว Main ดี พี เอส ซะด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงแต่ในส่วนของการเป็น sub ดี พี เอส ที่โดยรวมแล้วจะสามารถ boost damage ให้กับตัว Main ดี พี เอส ได้มากน้อยแค่ไหน เรามาดูกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนั่นก็คือ Outro Skill ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการ boost damage ให้กับตัว Main ดี พี เอส เลยก็ว่าได้ โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือจะทำการเพิ่ม Electro Damage เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Resonance Liberation อีกเป็นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สิบสี่ วินาที ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูว่าในตอนที่ใช้งานจริงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าไหร่เริ่มต้นนะครับ เราจะใช้คาโชเนี่ยกดใช้ Resonance Liberation โดยที่ไม่ทำการ buff ใดๆ ตัวเลข Damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย หลังจากนั้นนะครับ การสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack เนี่ยก็จะสตาร์ทที่ หกร้อย แล้วก็ Heavy Attack เนี่ยจะสตาร์ทที่ สองพันแปดร้อย ต่อมาครับ เราจะลองเอาคาโชเนี่ย boost damage ด้วยการกดใช้ Echo Skill และทำการกดใช้ Resonance Liberation นะครับ Damage จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย อาจจะดูไม่ต่างมากนะครับ แต่ส่วนที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือการสร้างความเสียหายหลังจากที่ใช้ Resonance Liberation ไปแล้วนั่นเองครับ Basic Attack เนี่ยจากเดิมจะสตาร์ทที่ หกร้อย กว่า ก็จะขึ้นมาเป็น เก้าร้อย กว่า ส่วน Heavy Attack สตาร์ทที่ สองพันแปดร้อย ก็จะสูงขึ้นมาถึง สามพันหกร้อย กันเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับ เราจะ buff จาก Outro Skill ของ Yinlin ที่ต้องบอกเลยว่าตัวเลข damage เนี่ยน่าสนใจมากๆ โดยตัว Resonance Liberation นะครับ ตัวเลข damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วนการสร้างความเสียหายหลังจากที่ใช้ Resonance Liberation ไปแล้ว Basic Attack จะสตาร์ทที่ แปดร้อย แต่ว่า Heavy Attack เนี่ยจะดีดขึ้นไปสูงถึง ห้าพันสองร้อย กันเลยทีเดียวเลยครับ ต่อมาเรามาดูส่วนที่สองครับ นั่นก็คือ Force Circuit ส่วนนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นการ boost damage ให้กับตัว Main ดี พี เอส ตรงๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นการ boost damage ทางอ้อม โดยการที่ Yinlin นั้นจะส่งเอฟเฟกต์ที่จะช่วยสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกับตัว Main ดี พี เอส นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับ Sinner Mark กับ Punishment Mark กันก่อน โดย Sinner Mark เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ Yinlin เนี่ยสร้างความเสียหายไม่ว่าจะจาก Basic Attack Heavy Attack Resonance Liberation อะรวมไปถึงตัว Intro Skill ด้วย แต่ว่า Sinner Mark นี้เนี่ยก็จะหายไปนะครับเมื่อเราทำการสลับเอา Yinlin ออก แต่ส่วนที่สำคัญน่าจะคงอยู่ถึงแม้ว่า Yinlin เนี่ยจะไม่ได้ยืนอยู่บน field แล้วนะครับนั่นก็คือ Punishment Mark นั่นเอง ซึ่งลักษณะการทำงานนะครับของเครื่องหมายนี้ก็คือในทุกครั้งที่ตัวละครในทีมของเราเนี่ยทำการสร้างความเสียหาย ก็จะเกิดเป็น Effect Judgment Strike ที่จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย Electro Damage นั่นเอง แล้วทีนี้นะครับเราจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด Punishment Mark ได้ยังไง เอาจริงๆง่ายมากๆครับ อันดับแรกเลยนั่นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องให้ Yinlin เนี่ยทำการสะสม Judgment Point จนครบ หนึ่งร้อย stack ซะก่อน จากนั้นกดใช้งาน Heavy Attack หนึ่ง ครั้งครับ ก็จะเกิดเป็นเอฟเฟกที่จะทำการเปลี่ยน Sinner Mark ไปเป็น Punishment Mark ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่ง Judgment Point นี้เราก็สามารถสะสมได้จากการที่ Yinlin นั้นสร้างความเสียหายให้กับศัตรูด้วย Basic Attack Heavy Attack แล้วก็ Resonance Skill ทุกรูปแบบ ฟังมาจนถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าแล้ว Judgment Strike นั้นมีการอ้างอิง damage จากส่วนไหน อันนี้เป็นการคาดการณ์ของตัวผมเองนะครับ ด้วยความที่ตัวอาวุธเฉพาะของ Yinlin นั้น มีความสามารถในการเพิ่ม base เอ ที เค ให้หาก Resonator หรือว่าตัวละครที่เราใส่อาวุธชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้ยืน on field นั่นก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่า damage หลักๆของ Judgment Strike เนี่ยก็น่าจะอ้างอิงมาจากตัว base เอ ที เค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่ใช้งานจริงเนี่ยก็มีหนึ่งอย่างครับที่สามารถการันตีได้ นั่นก็คือตัว Judgment Strike นี้สามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบติด Critical ได้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูส่วนอื่นๆ ที่จะมีความสามารถในการ boost damage โดยตรงให้กับตัว Main ดี พี เอส ของเรานะครับ ส่วนแรกก็คือหากเราสามารถที่จะอัปเกรด Resonance Chain ไปได้จนถึงระดับ สี่ หาก Force Circuit อย่าง Judgment Strike นะครับทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรู ก็จะมี buff พิเศษที่จะช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลา สิบสอง วินาที ต่อมานะครับก็คือการจัดเซต Echo ครับ หากเราเลือกที่จะใส่เป็น Moonlit Cloud นอกจากจะมีความสามารถในการที่จะทำให้ Energy Regen ของ Yinlin เนี่ยเพิ่มได้ไวมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังมีความสามารถอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือหลังจากที่ Outro Skill ทำงานแล้ว ก็ยังจะช่วยเพิ่ม Base เอ ที เค ให้กับตัว Main ดี พี เอส อีกเป็นจำนวนสูงถึง ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่หมดเท่านั้นครับ เพราะหาก Echo Skill สล็อตแรกเนี่ยเราเลือกใส่เป็น Impermanence Heron ก็ยังจะมีความสามารถในการ boost damage เพิ่มเติมให้กับตัว Main ดี พี เอส ได้อีกด้วย โดยหลังจากที่เรานะครับทำการกดใช้งานและเปลี่ยนร่างเป็น Impermanence Heron แล้ว หลังจากที่กลับสู่พื้นและเปลี่ยนร่างกลับเป็นตัวละครปกติเนี่ยภายในช่วงระยะเวลา สิบห้า วินาที ก็ยังจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวละครถัดไปเนี่ยได้สูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์อีกด้วยเลยครับ สรุปเลยก็คือในขณะที่ใช้งาน Yinlin อยู่นั้น นอกจากเราจะต้องทำการเก็บ Concerto Energy ให้เต็มแล้ว เราก็จะต้องทำให้ศัตรูเนี่ยติด Punishment Mark ที่จะเป็นสัญลักษณ์วงกลมสีม่วงที่ตัวของศัตรูซะก่อน จากนั้นนะครับทำการกดใช้งาน Echo Skill Impermanence Heron หนึ่งครั้ง ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นตัว Main ดี พี เอส ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ใช้ Calcio เหมือนผมเนี่ยก็สามารถที่จะกดใช้งาน Echo Skill อีกหนึ่งครั้งเพื่อ Boost Electro Damage แล้วก็ต่อด้วย Resonance Liberation เพียงเท่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงแล้วละครับ และนี่แหละครับก็คือ Yinlin กับบทบาทหน้าที่ในการเป็น Sub ดี พี เอส นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ